สวัสดีครับผม พามาชมการรีโนเวทนะครับผมตัวนี้เป็นผนังนะครับผม แผ่น นะครับผม ตัวนี้เราจะมารื้อออกนะครับผมแผ่นโพลีนนะเป็นพลาสติกโพลีนนะครับตัวนี้โพลีนะฮะ นี่ฮะเขา มีการผุพังนะครับผมเดี๋ยวก็มีการรื้อแล้วก็จะติดด้วยแผ่นยิปซัมนะครับผม จะเปลี่ยนแผ่นใหม่นะฮะ ตรงนี้นะครับผม หรือเฉพาะตัวนี้นะครับผม แล้วก็ เราใช้ผนังเบานะครับใช้แผ่นยิปซัมในการยิงนะฮะผม ตัวนี้นะครับผมมาดูงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับผมตัวนี้มีการซ่อมแซมใหม่นะครับผม นี่อยู่ที่เมืองโคราชนะครับผม จะรื้อตัวนี้ออกแล้วก็เป็นใช้ผนังเบา ยิงใหม่นะครับผม ตัวผนังเบาเราจะใช้ตัวยิปซัมนะครับผมแต่ตัวโครง เราใช้โครงตัวเก่านะครับผมเพราะว่ามันมีโครงอยู่แล้วนะครับผม นะฮะผม มาชมหน้างานนะครับผม อ่านี่ฮะหน้างาน อ่าก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผมในการ ทำต่างๆนะครับผม ของทีมงานนะ สนใจทีมงานนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมในการต่อเติมสร้างบ้านต่างๆนะครับผมเรามีทีมงานจัดให้นะครับผมสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม